คุณอยากทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
จะบ้าเหรอปีเตอร์
ถ้าหายงอนแล้วงั้นเราไปเที่ยวกันต่อเลยไหม
ก็ได้ค่ะ
ความเจ้าชู้มันหยุดกันได้ที่ไหนล่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหม ผู้ชายถ้าไม่เจ้าชู้ ก็เหมือนงูไม่มีพิษ ครับ เดี๋ยวงานนี้ผมเร่งให้นะครับคุณน้ำฝน ครับ ไม่มีปัญหาหรอกครับ เชื่อมือผมได้ ครับ ครับ สวัสดีครับ
กาแฟค่ะคุณ
ขอบคุณมากนะคุณ แฟนของผมเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
ค่ะ
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า มีเรื่องเครียดอะไรบอกผมได้นะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันก็ปกติดี
มีอะไรก็บอกผมตรงๆได้นะคุณ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก
ภรรยาผมทั้งคนจะไม่ให้ผมห่วงได้ยังไง
ทำไมล่ะคะ คุณเป็นห่วงฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ถ้าไม่ให้ผมห่วงคุณ จะไปให้ผมห่วงใครที่ไหน ผมรักคุณนะลูกหมู
ฉันก็รักคุณค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณฝน นี่คุณงอนอะไรผมอีกแล้วล่ะครับ ก็ผมบอกแล้วไงว่าเมื่อคืนผมง่วงมาก ก็เลยเผลอหลับไปอ่ะ
นี่ปีเตอร์ มันจะเป็นไปได้เหรอ ฉันไม่เชื่อนายหรอก
ผมพูดจริงๆนะ ผมไม่นอกใจคุณหรอกนะ คุณสวยขนาดนี้จะให้ผมไปมองใครได้อีกล่ะ
ไม่รู้ล่ะ
โอ้โอ้โอ้อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ เอางี้ เดี๋ยวเย็นเนี้ยผมพาคุณไปช้อปปิ้งดีไหม ถือซะว่าเป็นการไถ่โทษที่เมื่อคืนผมไม่ได้ตอบแชทคุณ
จริงนะ
จริงสิ ถ้าคุณอยากไปไหนหรืออยากทำอะไรนะ เดี๋ยวผมพาไปหมดเลย หรือว่า คุณอยากทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
จะบ้าเหรอปีเตอร์
พรุ่งนี้มีเรียนกี่โมงนะแก ฉันไม่เข้าคลาสแรกนะ เออน่ะ ไม่ต้องรู้หรอก ฮะ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ไม่ว่างอ่ะ รอแฟนมารับอยู่จ้า โอเคโอเค แค่นี้นะ บาย
ฮัลโหลคุณ วันนี้ผมกลับช้าหน่อยนะ พอดีมีประชุมเนี่ย คุณกินข้าวไปก่อนเลยนะ ไม่ต้องรอผม จ้า รักเหมือนกันจ้ะ
เมื่อไหร่พี่ปีเตอร์จะมาเนี่ย รอนานแล้วนะ เอ้าพี่ปีเตอร์ พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะคะ
พี่ขอโทษนะจ๊ะที่มาช้าน้องว่ารอพี่นานไหม
นานสิคะพี่ปีเตอร์ ปล่อยให้หนูรอนานขนาดนี้ นึกว่าลืมหนูไปซะแล้ว
ใครจะไปลืมน้องว่าของพี่ได้ลงคอล่ะจ๊ะ พี่ขอโทษนะ พี่ติดงานอ่ะ พี่เร่งทำงานให้เสร็จเพื่อจะได้มาหาเราเลยนะเนี่ย อันนี้ ถือซะว่าแทนคำขอโทษของพี่แล้วกันนะ
หนูไม่งอนพี่แล้วก็ได้
ถ้าหายงอนแล้วงั้นเราไปเที่ยวกันต่อเลยไหม
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยว ดีมาก ไปค่ะ
โถเพื่อน ความเจ้าชู้มันหยุดกันได้ที่ไหนล่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหม ผู้ชายถ้าไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษ โอเคโอเคเพื่อน ถ้างั้นไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ โอเค เอ้าคุณ กลับมาแล้วเหรอ
ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณหน่อย
เรื่องอะไรเหรอคุณ
คนที่ชื่อน้ำฝนกับวาเป็นใคร
เออ เขาเป็นเพื่อนร่วมงานกับรุ่นน้องผมเนี่ย คุณมีอะไรหรือเปล่า
หรอคะ คุณยังจะกล้าหลอกฉันอีกเหรอคะ ทำไมคะ ฉันรักคุณไม่พอหรือไง
ลูกหมูมันไม่มีอะไร ผมไม่ได้คิดอะไรพวกเขาเลยนะ คุณเชื่อผมนะ ลูกหมู ผมรักคุณคนเดียวจริงๆนะ คุณเชื่อผมสิ
หรอคะ พี่ปีเตอร์
รักเขาคนเดียวจริงๆเหรอคะ
ว่าน้ำฝน นี่พวกคุณมาได้ยังไงอะ
พวกฉันมาได้ยังไง มันไม่สำคัญหรอก
แต่ที่สำคัญ นายมีภรรยาแล้ว จะมาโกหกคบซ้อนกับพวกฉันงั้นเหรอ
เออคือผม
พี่ปีเตอร์ ไหนพี่บอกว่ารักวามากไง แล้วทำไมทำแบบนี้
คุณจะเอายังไงปีเตอร์
ว่ายังไง คุณจะเลือกใคร
ลูกหมู ผมรักคุณ ผมเลือกคุณนะ กับคนอื่นผมแค่เล่นๆ คุณให้โอกาสผมเถอะนะ
ปีเตอร์ แล้วฉันล่ะ
ใครจะไปรักเธอลง ที่ฉันคบกับเธอ ก็แค่แก้เหงาได้ที่ทำงาน แค่นั้นแหละ
พี่ปีเตอร์แล้วว่าล่ะคะ
โธ่วะ คิดจริงๆเหรอว่าพี่จะจริงจังกับเด็กอย่างเธออะ เรียนก็ยังไม่จบ อนาคตจะมีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ นี่ ดูอย่างภรรยาพี่นี่ ดีทั้งการงาน ฐานะและครอบครัว แค่นี้ก็รู้แล้วว่าพี่ควรเลือกใคร ลูกหมู คุณเชื่อผมหรือยังว่าผมอะ เลือกคุณจริงๆ
ไงล่ะ ทีนี้พวกเธอเชื่อฉันหรือยัง ว่าผู้ชายคนนี้มันไม่รักใครจริง นอกจากรักตัวเอง
เห็นแล้วค่ะ คุณลูกหมู
ใช่ค่ะ ถ้าคุณไม่บอกพวกเรา พวกเราก็คงโง่ไปอีกนาน
นี่มันอะไรกันนะลูกหมู ผมงงไปหมดแล้ว
งงเหรอ ฉันก็แค่จับพิรุธคนโกหกได้ ก็แค่นั้นเอง
ฮะ เป็นไปได้ยังไง เธอหลอกฉันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ฉันไม่เล่นด้วยนะ
ฉันพูดความจริงค่ะ พวกคุณจะดูทะเบียนสมรสกันไหมล่ะ
ไม่ต้อง แล้วพวกเธอแต่งงานกันมานานแค่ไหนแล้ว
3 ปีกว่าแล้วค่ะ
ทำไมฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
ฉันก็เพิ่งมารู้ก่อนพวกคุณไม่นานนี่แหละค่ะ หลังจากที่ฉันรู้ว่าฉันใช้สามีร่วมกับคนอื่น ฉันก็เลยตัดสินใจมาบอกพวกคุณสองคนนี่แหละค่ะ
ปีเตอร์เขาไม่รักเธอแล้วหรือเปล่า เขาเลยมาคบกับฉัน
นั่นน่ะสิคะ พี่ปีเตอร์เขาก็บอกว่าเขารักฉันนะคะ
พวกคุณคะ ผู้ชายคนนี้เขาก็บอกรักทุกคนไปทั่วแล้วแหละค่ะ ฉันทนมาเยอะแล้ว
ไม่เชื่อ ยังไงฉันก็ไม่เชื่อ
ถ้าคุณไม่เชื่อ งั้นเรามาพิสูจน์กันดูไหมล่ะคะ
ยังไงของเธอ
ที่พวกคุณรวมหัวกันหลอกผมเหรอ
คุณนั่นแหละที่มาหลอกพวกฉันก่อน สมควรแล้วแหละที่จะโดนแบบนี้
โอ้ย
หน้าตัวเมีย
ว้า
เจ็บไหมปีเตอร์
คุณน้ำฝน โอ๊ย
ผู้ชายเฮงซวยอย่างแก สมควรโดนแล้วล่ะ
ต่อไปนี้อย่าได้มารู้จักกันอีกเลย
ลูกหมู ผมยังเลือกคุณอยู่นะ ผมสัญญานะ ว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจอีก
โทษนะปีเตอร์ ฉันไม่ได้เป็นตัวเลือกของใคร เตรียมตัวเซ็นใบหย่าได้เลย แล้วเจอกันที่อำเภอ
อย่าได้ม
เดี๋ยวี
ที
ลูกห่มูเดี๋ยว
ยืนขอให้คืนกลับไป
ลูกหมู เดี๋ยวก่อน ผมขอโทษ
คำสาปแช่งร้าย
โอ้ยจะอะไรเร่งหนา
ขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิต
แล้วจะบอกที่บ้านยังไงดีเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราไม่ยอมเซ็น
ต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้พบเจอให้กรรมตามติดทันที่เธอนั้นคิดแล้วขอให้ดิ่งลงเหว
จะโดนฟ้องหรือเปล่า โอ้ย อะไรก็ไม่รู้